สถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่อง เจ็ด ร่วมกับบริษัททีวีบูรพาจำกัด เสนอ ที่สุดของความสามารถ ที่สุดของความเก่งกาจที่คาดไม่ถึง ที่สุดของคนที่จะทำให้คุณตื่นตะลึง ในรายการกระบี่มือหนึ่ง
สวัสดีครับพ่อพวกเราน้องปอเปียและพี่คมสันทุกเที่ยงคืนวันจันทร์
สวัสดีค่ะ กับความสดกว่าเจ๋งกว่าและเหนือชั้นกว่า
ของคนเก่งระดับสุดยอดทั่วเมืองไทย
ที่เรารวบรวมไว้ในรายการกระบี่มือหนึ่ง
กระบี่มือหนึ่งเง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 
สวัสดีค่ะคุณพี่ขา
สวัสดีครับน้องปอเปียะ
สวัสดีค่ะคุณพี่ขา
สวัสดีครับน้องปอเปียะ
สวัสดีค่ะคุณพี่คะ
จะสวัสดีครับคุณพี่ขาอะไรเยอะแยะมากมายครับเปียะโอ้ยคุณผู้ชมรอชมรายการเราอยู่เป็นอะไร
คืออย่างนี้ค่ะแฟนรายการของเราเนี่ยโพสต์เข้าไปในแฟนเพจว่าอยากจะรู้ว่าตัวแท้จริงของดิฉันเนี่ยเป็นคนเช่นไรเพราะว่าในจอเนี่ยออกจะดูติ๊งตองและก็โกโก้แท้จริงแล้ววันนี้เนี่ยดิฉันก็เลยออกมาเปิดเผยธาตุแท้ของตัวเองว่าดิฉันเนื้อในเนี่ยเป็นคนที่เรียบร้อยมากๆค่ะ
เดี๋ยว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 เลยอันนี้แหละฮะการเปิดเผยตัวตนและธาตุแท้ของปอเปี๊ยะครับ
ใช่ค่ะคุณพี่ค่ะ
เพราะฉะนั้นนะครับคุณผู้ชมเนี่ยนะครับถ้าอยากทราบนะครับถามผมเนี่ยแหละฮะตัวตนของเขาเนี่ยนะเวลาดูในจอนะฮะจะโก้จะเปิ่นจะเวิ้นเว้ยยังไงนะครับหลังจอนอกจอก็เป็นแบบนั้นเลยครับที่เห็นแบบนี้นะครับนี่แอปฮะนี่แกล้งทำครับปะโถ
คือน้องบอกว่า น้องเรียบร้อยก็เรียบร้อยสิคะคุณพี่ อะไรนักหนาเล่า
น่ะ น่ะน่ะน่ะเห็นไหมจับได้ค่าหนังคาเขาคุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นนะครับก่อนที่ใครบางคนนะครับจะหน้าแตกและอับอายไปมากกว่านี้นะครับเราไปชมตัวอย่างของรายการเราในคืนวันนี้กันเลยดีกว่าครับไปเลยจิกกี้
กระบี่มือหนึ่งค่ำคืนนี้พลาดไม่ได้กับที่สุดของความแข็งแรงเป็นหนึ่งเรื่องความแข็งแกร่ง พวกเขาคือ Street Workout Amazing เทิร์นหัวสุดวิบาก บิดมอเตอร์ไซค์ไปตลาดพร้อมเข่งปลา เขาเป็นมนุษย์แต่ไม่ธรรมดา อมไฟบรรลัยกันหน้าตาเฉย
โอ้โห เป็นยังไงครับสามเรื่องสามความสามารถในคืนวันนี้พลาดไม่ได้เลยสักเรื่องเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะดิฉันคิดว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากๆนะคะควรที่จะดูอย่างยิ่ง
เปียครับเปียครับเปียครับพอแต่ครับอย่าแอปเลยนะครับขอร้องแล้วนะฮะปกติปกตินะครับขอร้องอะไรมาคุณเอ้ยนะครับ
ค่ะ ก็ได้ค่ะ รู้สึกโล่งมากเลยค่ะ
เออปกติดีกว่า
น้อง น้องคิดว่านะคะคุณผู้ชมไม่ควรจะพลาดสักเรื่องเดียวนะคะแล้วดูชอบเรื่องไหนเนี่ยส่ง เอส เอ็ม เอส มาบอกเราได้ค่ะที่เบอร์ สี่ เจ็ด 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 หนึ่ง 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 ข้อความละหกบาท
และต่อไปก็ได้เวลาของคลิปชวนอึ้งกันอีกแล้วครับคุณผู้ชมครับวันนี้นะครับเป็นความสามารถของเด็กชายอเมริกันนะฮะตัวน้อยๆนะครับอายุแค่สองขวบเท่านั้นเองครับน้องคนนี้นะครับชื่อว่าน้องไททัสครับเขามีความสามารถทางด้านการชูตบาสครับแต่จะชูตบาสได้แม่นยำขนาดไหนเนี่ยต้องไปดูกันครับ
ช่วงคลิปชวนอึ้ง
นี่ฮะ น่ารักเนอะดูดิตัวนิดเดียวเองอะ
เอาหลอกหลอก
เออยังไม่ได้ชูนะเมื่อกี้ฮะ
เอายังยังยัง
อืม
ฮึบ
รุบนี่
เฮ้ยลงเฉยเลยอะ
เอ อ
อ่า
ทริคชูตนะฮะเป็นการชูตแบบต่างๆนานานะครับ
นี่ อ่าอ่า อุ้ยเข้าค่ะ
อืม
ฮึบ เฮ้ยนี่นี่ไกลแล้วนะนี่เริ่มไกลแล้วนะเออ
นี่ นี่ไกลนะไกลมากนะมาเทียบกับความสามารถของเด็กๆนะ
ค่ะ
ต้องถือว่าไกลมากนะดูเนี่ยแล้วกลับหลังก็ชูตเข้า
อ๋อ เอาเฮ้ย
ชูตกระเด้งเห็นไหมโอ้โห
โอ้โห อันนี้อะไรอ่ะนี่อะไรอ่ะ
หย่องบันไดไงเล่าโอ้ย
อันนี้นอนนะนี่นอนใช่ไหมคะ
นี่ เออ นอนชูดดูว่าลงไปกี่ลูก สามสี่ ห้า
เฮ้ยเก่งอ่ะ
อืม
เขามีแรงยกบาสได้ไงลูกบาสก็ใหญ่นะ
อันนี้เดี๋ยวจะค่อยๆขยับห่างขึ้นนะฮะจากเมื่อกี้สามฟุตนะตอนนี้เป็นสี่ฟุตนะครับ
อ่า
แล้วก็ห้าฟุตใช่ไหมอืม
ห้าแล้ว โอ้
หกฟุต จะลงนะครับโอ้โห
โอ้
เจ็ดฟุตนี่ต้องออกนอกบ้านนะฮะเพราะบ้านกว้างแค่นั้นนะฮะ
แค่นี้ให้ไกลขึ้นแล้วอ่ะ
เอ อ
นี่ slow motion อ่า
โอ้โห อืมอันนี้แบบมีการ เด้งไปโดนลูกต่างๆนะฮะ
อ๋อคือไม่ต้องแบบว่า ชุดบาสเข้าห่วงก็ได้อย่างนี้
เออโชว์ความสามารถความแม่นยำไงในแบบต่างๆ
อันนี้อะไรคะมีตั้งหลายลูก
เอ้า ลูกอะไรก็ได้ครับขอให้กลมหมดฮะไททัสโยนลงได้หมดครับทุกแบบ จะเป็นลูกอะไรก็ได้หมดฮะ
เฮ้ย อ่ะอันนี้ใหญ่ละ
อืมนี่เล็กใหญ่ได้หมดฮะ
ไอ้ลูกนี้ใหญ่แล้วนะ
มาเป็นทรงกลมฮะนี
นี่่
ลูกบอลนี
อันนี้โอ้โหตัวใหญ่ตัวใหญ่กว่าตัวเองอีกอะตอนเนี้ย
่ เนี่ยขาดแตงโมนะจริงๆแต่อเมริกานะไม่มีแตงโมมันต้องให้ไททัสโยนแตงโมดูอืม
เก่งมากอะโอ้โห นี่ทำอะไรเนี่ย อ่ะ
อันนี้เป็นเริ่มมีตัวขัดขวางฮะเริ่มจากพี่คนกลางฮะ
มี quest ละมี quest เออ
อ่านี่พี่ชายคนโตฮะ
โตมาหน่อย
นี่
อ่า
อันนี้ลูกพี่ลูกน้องที่แก่ที่สุดอืม ก็ได้หมดฮะจะมีขวางยังไง
เฮ้ ย
อันนี้เป็นการฝ่าด่านความยากเนี่ยนะมีหลายคนใช่ไหม
เอาเฮ้ยเต็มเลยลูก
มีหลายคนแต่ไททัส
แล้วก็มีลูกด้วยนะมีลูกลูกบาสแบบ
อ่าใช่ สมาธิดีมากนะครับอันนี้โอ้โห
เฮ้ย สุดยอดเลยอ่ะไม่ว่าจะเป็นด่านไหนภารกิจไหนแล้วก็ลูกบาสแต่ละลูกเนี่ยชูได้หมดอ่ะสุดยอด
นี่ไงนะที่เขาเรียกว่าพรสวรรค์ไงเพราะว่าเนี่ยคือติดตัวตั้งแต่กำเนิดนะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
สองขวบเท่านั้นเองชูดได้แม่นยำขนาดนี้นะครับ
โอ้
และตอนนี้เนี่ยนะฮะเขาบอกว่าน้องไททัสเนี่ยอายุสี่ขวบแล้วแต่ถ้ามีการชูดแม่นๆแบบนี้นะเดี๋ยวเราจะมาให้คุณผู้ชมได้ชมกันอีกครับและถ้าคุณผู้ชมนะครับไปพบไปเจอนะครับไม่ว่าจะเป็นเด็กผู้ใหญ่หรือผู้สูงอายุนะครับที่สามารถชูดบาสได้แม่นยำขนาดนี้นะครับติดต่อมาที่รายการของเราได้เลยครับ
ย อืม อ่าถ้าอย่างไรก็แนะนำกันเข้ามาได้นะคะตามเบอร์โทรศัพท์ข้างล่างนี้เลยค่ะหรือว่าที่แฟนเพจของเราที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช กระบี่ทีวีเจ็ด ถ้าเรื่องที่คุณแนะนำเข้ามาได้รับการคัดเลือกให้ออกอากาศก็รับไปเลยค่ะโบนัส love ๆมูลค่า
สามพัน บาท
การที่จะเรียกว่าลีลาบนบาร์ลีลาฟรีสไตล์ได้มันก็ต้อง มีความกล้าเข้ามา
กระบี่มือหนึ่ง